ครับวันนี้ก็ขอต้อนรับสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในช่วงของวัน เกิด ในช่วงวันที่ สิบหก สิงหาไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ทุกท่านก็เข้ามารับฟังการทำนายในคลิปของเราได้ สำหรับคลิปนี้ จะมาดูกัน ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนนี้เลย ก็เป็นช่วงที่ดาวเริ่มโคจรปกติ ดาวที่โคจรปกตินั้นก็คือดาวการเงิน ของคุณนับ ว่าเป็นโชคดี เป็นดาวแห่งความสำเร็จของรายได้และโชคลาภต่างๆดาวพุธอีกก็เป็นดาวสื่อสาร เริ่มเดินหน้าจะส่งผลดีให้กับชาวราศีสิงห์ ดวงดาวนี้จะนำโชคนำลาภมาให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นโชคก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่โต ก็จะมีโอกาสมากขึ้น ในการคล่องตัวหรือว่าในการเคลื่อนย้าย ในด้านการเงินก็จะดีขึ้นด้วยในช่วงนี้ ถ้าหากว่าเป็นการค้าขาย วาจาก็จะ ก่อให้เกิดผล การค้าขายได้ดี ดาวประจำตัวก็จะเป็นเกษตราธิบดี มีความเข้มแข็งและมีความโดดเด่นเรียกว่าชาวราศีสิงห์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางท่านก็อาจจะรอคอยการโยกย้ายหรือการสับเปลี่ยนงาน อยู่ในช่วงนี้ ก็อาจจะเป็น โชคดีของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ อาจจะได้รับข่าวคราวที่ดีที่ท่านรอคอย อยู่มานานเกี่ยวกับ การงานก็อาจจะเป็นไปได้ ในช่วงนี้ เลื่อนไปจนถึงในวันที่ เก้า ของเดือนกันยายน ดวงดาวพระเกศจะย้ายเข้าสู่เรือนราพะ ก็จะถือว่าเป็นช่วงที่ดี ดาวเกตนั้น เป็นดาวบุญดาวกุศลเก่าของเจ้าสตาด้วย และสร้างบุญใหม่ๆรวมไปด้วย ดาวเกตอยู่ในเรือนลาภะ บางคนอาจจะมีโชคลาภ การเงินที่มาจากแดนไกล หรืออาจจะทำการค้าขาย อยู่ต่างประเทศก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ ในด้านการงานของท่านที่ อยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ ต้องคอยระมัดระวัง เราอาจจะมีคู่แข่ง บางคนอาจจะมองเห็นเราโดดเด่นกว่า เขาเขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยพอใจเราเท่าไหร่นัก แต่ทุกอย่างก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราเป็นลูกน้องเขา เราก็จะต้องเหนื่อยหน่อย ถ้าเราเป็นเจ้านายเขา เราก็จะต้อง เหนื่อยหน่อยอีกเช่นเดียวกันเพราะว่า งานในช่วงนี้จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานใหม่และงานเก่าที่ค้างค้างอยู่ เราก็จะต้องเร่งดำเนินการตามที่เราต้องการให้สำเร็จ ในด้านความรักในช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ขอให้ค่อยๆพูดค่อยๆจา ค่อยๆคุยกัน อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างแต่ก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่นัก สำหรับคนหนุ่มคนสาวในช่วงนี้ดูเหมือนว่า ยังอยู่กันคนละทาง ดูแล้วยังไม่ตรงกันอาจจะต้อง ดูใจกันไปอีกสักพักหนึ่ง ต้องปล่อยระยะห่างๆและเวลากันต่อไปอีก นี่เป็นการพยากรณ์ ดูดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงของ เดือนกันยายนนี้ ถ้าหากว่าท่านพอใจในคลิปนี้ก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่อีกจะได้มาเสนอให้ท่าน ได้รับฟังกันอีกต่อไป